ที่ได้ออกจากสาวน้อยมาเนี่ย จะเรื่องเดียวกันหรือเปล่ากับวงดอกเหมย เออ ประเด็นเดียวกัน เออ
เรียกได้ว่าวันนี้นะครับกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาครับหลังแม่ทัพดอกเหมยและพี่แสนสถานแฟนหนุ่มนะครับได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงสำหรับประเด็นที่เงาะน้อยเนี่ยยังไปร่วมงานกับแม่ทัพดอกเหมยอยู่หรือไม่ เพราะว่า FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ไม่เห็นน้องลงคลิปกับแม่ทัพดอกเหมยสักพักหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้ครับทุกคนเงาะน้อยเนี่ยก็แจ้งเกิดจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเป็นคนปลุกปั้นน้องขึ้นมา หลังจากนั้นครับน้องก็เหมือนกับมีปัญหาเนาะในเรื่องของแฟนสาวอะไรต่างๆอันนั้นเราไม่ว่ากัน แต่น้องเนี่ยได้ move มาเป็นศิลปินครับทุกคนในค่ายของแม่ทัพดอกเหมย ซึ่งนะครับตอนนี้แม่ทัพดอกเหมยก็ออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่าเงาะน้อยเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมากๆทำงานดีมากๆ แต่ก็ทะเลาะกับแฟนสาวอยู่บ่อยๆนะครับทุกคนจนทำให้มีเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียไปถึงวงด้วยเหมือนกันเพราะว่าแม่ทัพเนี่ยก็ได้เล่าในคลิปด้วยครับทุกคนว่าวันนั้นเหมือนเป็นการทะเลาะกันอะไรสักอย่างหนึ่งในโรงแรม จนกระทั่งว่าตำรวจเนี่ยได้เข้ามาในโรงแรมเลยสำหรับวันนั้นนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับเงาะน้อยเองก็ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับในข่าวของอิมข่าวกระแสเหมือนกันว่าก็ตกใจเหมือนกันที่มีข่าวเกิดขึ้น เพราะว่าผมก็ไม่ทำอะไรผิดนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับแม่ทัพดอกเหมยก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าเงาะน้อยเป็นคนที่รับผิดชอบงานดีมากๆ น้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่เรื่องมันเกิดจากบุคคลที่3นี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับที่แม่ทัพดอกเหมยและพี่แสนสถานครับได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงกับเรื่องราวทั้งหมดครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ เพราะว่าจังใดก็ต้องได้ออกมาเว้าแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่า
รอนี่ก่อน
เจอคำถามเจออหย่างที่แบบว่า บางครั้งไปแสดงอยู่หม่องนั้นหม่องนี้มันก็ได้พ้อคำถามเรื่อยๆจังซี้นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ใครจังสันเฮากะ ตอบคำถามแล้วก็เคลียร์ให้มันแล้วเทื่อเดียวซะบ่ต้องได้เว้าอีก ซ้ำสองซ้ำสามจังซี้นะคะ ก็ฝากนำกันแล้วกันเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้ว สู้ๆจ้าท่านแม่ทัพขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะนี่คือเป็นคำถามที่หลายๆคนถามเขามาแม่ทัพก็เลยอยากสิไลฟ์สดแล้วก็เว้า ตอบคำถามครั้งเดียวม้วนเดียวให้จบไปเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็เลยอยากสิบอกว่า ถ้าผู้ใดที่ได้เบิ่งอยู่ก็แชร์ออกไปให้ได้บอกข่าวต่อๆ กันนำกันแล้วกันนะคะ
เว้าโลด เพิ่นจะได้ฟัง
โอเค อ่ะ สำหรับมื้อนี้ ไลฟ์นี้นะคะ สิเป็นไลฟ์แรก แล้วก็เป็นไลฟ์สุดท้ายที่แม่ทัพสิได้มาตอบคำถาม เกี่ยวกับประเด็นของเงาะน้อยนะคะ ว่าเงาะน้อยยังไปงานนำอยู่บ่ คือบ่เห็นเงาะน้อยเวลาแบบไปงานนำหรือถ่ายคลิปถ่ายหยังซี้นะคะ ให้เจ้าเว้าวะ
เจ้าก็เว้าติ
หรือให้ข้อยเว้า
ฮะ เจ้าเว้าก็ได้
โอเค คือแรกๆ สุดเนี่ย เงาะน้อยเนี่ย เกิดจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกิดจากบอสโจเป็นคนปั้น ปลุกปั้นมากับมือเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นแสดงหน้ากล้อง หรือว่าการตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่น คือพี่โจเป็นคนสร้างมา แล้วประเด็นที่ตอนที่ว่าเงาะน้อยออกจากวงสาวน้อย ณ ตอนนั้นเนี่ย พอออกมาปุ๊บ ทางเฮาก็มีความรู้สึกว่า อยากสิให้โอกาสน้องนะคะ อีกเทื่อ
ประมาณว่าน้องก็ทักมาขอถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นำประมาณนี้
แม่นค่ะ
น้องทักมา วันนั้นน้องก็มากับไอ้โจอีก ไอ้โจที่ลาวอยู่อำนาจ ลาวเป็นคนถ่ายไอ้เพลง มื้อนั้นถ่ายเพลงอีหยังก็ เพลงของอันนายพลนะ ถ่ายเพลง น้องก็มานำ น้องก็เลยมาบอกว่า เออ เดี๋ยวจะมา อ้ายครับ บักหล่าขอมาถ่ายคลิปนำแหน่เด้อ ขอมาถ่ายคลิปนำแหน่ ครับ ยินดีครับ ยินดีให้น้องมาถ่ายคลิปถ่ายหยังได้ ตอนนั้นก็น้องก็มา พอมาถ่ายคลิปถ่ายหยังกันเสร็จปุ๊บ พอรอบที่สองมานี่ ดอกเหมยก็เลยว่า
มีบุญบั้งไฟอยู่บ้าน
มีบุญบั้งไฟอยู่บ้าน
เห็นน้องถ่ายคลิปถ่ายหยังก็เลยมีบุญบั้งไฟอยู่บ้าน บัดทีนี้มีบุญบั้งไฟอยู่บ้านเนี่ย มื้อนั้นเป็นมื้อที่แม่ทัพใส่ชุดทหารแล้วก็เต้นเต้นเต้นอยู่หน้ารถแห่
ที่มือเป็นมือแม่ทัพมื้อแรกละ ก็เลยบอกว่าไอ้
ให้มาเป็นผาแดงนางไอ
เป็นผาแดงนางไอคู่กับอีน้อย
ค่ะ ให้มาเป็นผาแดงนางไอ
ขอแห่บั้งไฟ
คู่กันกับอีน้อยๆ ก็เลยว่า เออ โอเค คันจั่งซั้นกะ เฮากะมาถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกันเบิ่ง พอถ่ายคลิปปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ กระแสการตอบรับ
อืม
กระแสการตอบรับของ คลิปที่เป็นแม่ทัพ
อืม บอกว่าช่วงนั้นนี่เป็นแม่ทัพอยู่
ก็เลย
ยังเขาได้เป็นแม่ทัพน้องมาเป็นผาแดงก่อน
อืม
เพราะจังหวะ มือนั้นมันเป็นมือเดียวกันก็เลยทาย ผมเนี่ยเป็นคนทายดอกเหมยลงที่ว่าเป็นแม่ทัพเนี่ยทายลงทายลงทายลงปุ๊บพอมีกระแสปุ๊บขึ้นมานั่น ก็เลยว่า ก็น้องก็อยู่ในมันเหมือนกับขาบเกี่ยวอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน ก็พร้อมที่สิถ่ายคลิป ก็สิถ่ายคลิปนำจังซี่นะก็อยู่ถ่ายคลิป แม่ทัพลงช่องเงาะน้อยลงช่อง แม่ลงช่องดอกเหมยลงช่องของทางวงเนี่ย นะครับบัดนี้พอแต่นั่นปุ๊บมันกับพ่วงคือว่าผมกับปรึกษากันนี่แหละโทรหาไอ้โจว่าไอ้ครับเป็นจังไดน้องเงาะน้อยออกมาจากอ้ายเนี่ยเป็นจังได น้องพอดีน้องมาหาหมู่ผมมาขอถ่ายคลิปบัดนี้พ่อจังหวะมันเป็นแม่ทัพก็เลย เหมือนกับขาบเกี่ยวสิได้ไปสิได้ร่วมงานกัน
ไปงานคอนเสิร์ต
สิได้ร่วมงานกันประมาณนี้บัดนี้ก็เพราะจังหวะที่ว่าพอดีก็เลยว่าน้องก็บอกว่าน้องตัดต่อเป็นนู่นนี่นั่นก็เลยได้ร่วมงานกันกับน้องก็เลยให้น้อง เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนี่ยก็เลยส่งให้น้องถ่าย ให้น้องตัดต่อให้ประมาณนี้ครับบัดนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็เลยหลากยาวกันมาไปงานนำกันนู่นนี่นั่นออกงานคอนเสิร์ตกันมาแต่บัดนี้มันมีเหตุการณ์ เหตุการณ์เนี่ยเงาะน้อยไม่ได้มาคนเดียว เงาะน้อยนี่คือมากับแฟน เงาะน้อยมากับแฟน พอมากับแฟนเนี่ยมาอยู่กับวงดอกเหมยเนี่ย มาอยู่กับวงดอกเหมยออกคอนเสิร์ตไปได้จัก ประมาณจะ บ่ถึงเดือนหรือยังไงประมาณนี้แหละครับก็เกิดเหตุการณ์ เนี่ยหมายถึงดอกเหมยไปแสดงอยู่ตะวันแดงชุมแพ เกิดเหตุการณ์โดยที่ว่า ทำให้กับทางวงเนี่ย เสื่อมเสียเลยล่ะพี่น้อง
แจ้งตำรวจ
จนได้ตำรวจมาลงทางโรงแรมนี่แจ้งตำรวจมาเลยว่า วงดอกเหมย แจ้งตำรวจมาทางโรงแรมเนี่ยแจ้งตำรวจมาเลย กะเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะแต่ว่ามื้อนั้นกะ ทางโรงแรมเพิ่นกะ ใจดีใจดีเด้เพิ่นบ่เอาเลี้ยงต่อ เพิ่นบ่เอาเลี้ยงต่อ กะเลยแล้วกันไปบัดนี้พอกลับมาถึงบ้านก็เลยว่าเอาจังไดดีเฮาเหมยพัก
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเหตุการณ์ ที่เงาะหน่อยกับแฟน
อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือเกิดจากเงาะหน่อยกับแฟนณตอนนั้นอยู่ทางชุมแพ
อืม
พอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เลยมาคุยกันว่าเขาจะเอาจังไดต่อ
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่า วงเขาเนี่ย มีนโยบายว่าแต่ผิดเทื่อหนึ่งผิดเทื่อสองเขาก็สามารถตักเตือนกันได้
ตักเตือนให้อภัยกันได้
ถ้าเกิดมันมีเพิ่มขึ้นมาอีกเขาก็จัง ว่าให้กันเขาก็จังได้ปลดกันจังซี่นะ
แม่นครับ
บัดนี้พอหลังจากเหตุการณ์เมื่อนั้น
ก็ให้อภัย
ให้อภัยอีกเทื่อนึง
กันเนี่ยอภัยได้ร่วมงานกันต่อครับ
ด้วยความที่ว่าเอาจริงๆคือเงาะน้อยเป็นคนที่รับผิดชอบงานเงาะน้อยเป็นคนดีขยันเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็ ก็เลยขอโอกาสกันว่าสิบ่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก พอเว้าปุ๊บ โอเค กลับมาร่วมงานกันตามปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือให้มันเป็น เขาเอิ้นเป็นบทเรียน
เป็นบทเรียน
เป็นการเตือน เป็นบทเรียนครั้งที่หนึ่งไปซะ มาที่นี่ด่ากันว่าให้กันโน่นนี่นั่น แต่อิริยาบถจริงๆ แล้วเนี่ย สำหรับหมู่หนูเอง หมู่หนูสิเว้ากันม่วนแฮงนี่ครับพี่น้อง บัดที่นี่กับการที่ว่าบางเทื่อขึ้นรถตู้มา เขาก็สิด่ากันอยู่สองคนนั่นล่ะ ด่ากัน
เงาะน้อยกับแฟนเนี่ยก็จะด่ากัน ก็จะหยุมหัวกัน แม้แต่อยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ ก็จะมีปฏิกิริยาที่ทะเลาะกัน ผมก็คุยกับดอกเหมยตลอดว่า เอ้า เหมย มันเป็นจังซี่บ่ไหวเด้ คือหนึ่ง เฮ็ดให้เฮาเสียหน้า
เวลาไปพ้อแขก
เพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ บ่อยๆ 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 แล้ว พอมันเกิดขึ้นดู๋แล้วนะครับ ทางผมเนี่ย ทางผมกับดอกเหมยเนี่ย ก็เลยว่า เอาจังใดเหมย ดอกเหมยก็ว่า ให้โอกาสเขา ก็ได้แต่บอกครับ ก็บอกมาเป็นห้ารอบ 10 รอบก็บ่ปาก ก็ให้มันแล้วไป ก็บ่ได้ติดใจอิหยัง ก็มันเป็นนิสัยเขาติ เป็นอิหยังเขาติ ก็บ่ว่ากัน แต่เราคิดว่า หัวหน้ามึงเด้ หัวหน้ามึงเด้ บ่สามารถตักเตือนมึงได้เลยบ่ บ่สามารถนู่นนี่นั่นมึงได้เลยบ่ จังซี่นะครับ บ่สามารถที่จะบอกมึงได้เลยบ่ นี่แหละครับ บัดนี้มันก็เลยเป็นชนวนเหตุว่า ถามว่าผมไม่ได้โกรธน้องนะ แต่ว่ามันมีบางเรื่อง มันมีบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วเราไม่สามารถที่
มองข้ามได้
มองข้ามได้ บัดนี้มารอบสุดท้าย น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกา รอบนั้นก็คือเหมือนกับมีหนอนบ่อนไส้ หนอนบ่อนไส้นี่ก็บ่ได้ว่าหนอนบ่อนไส้หรอกครับ เหมือนกับเอาหัวหน้าไปพูด เอาหัวหน้าไปพูด เอาหัวหน้าไปเว้า บ่ดีจังซั่น บ่ดีจังซี่นะครับ เอาหัวหน้าไปพูด
ให้กับทีมงานที่อยู่นำกัน
ให้กับทีมงานที่อยู่นำกัน หัวหน้าจังซั่นจังซี่ เชื่อไหมครับ เป็นวงแม่ทัพมา ไม่เคยโกงค่าตัวนักร้องสักคน บ่เคยโกงค่าตัวเด็กน้อยจักคนที่อยู่นำกันมานะครับ ยืนยันได้เลยครับ ไม่มีโกง บางคน เป็นหยังผู้นี้คือได้ออกจากวง โอ้ย บ่จ่ายค่าตัวเขาติ ไม่มีครับผม บ่มีครับ นั่งรถตู้ไปนำหัวหน้าพร้อม สบายปานหยังครับ อยู่กับหมู่ผมนี่ สบายปานหยังครับ แต่ถามว่าเงาะน้อยเฮ็ดงานดีบ่ เงาะน้อยทำงานดีมาก รับผิดชอบงานดีมาก ถามอ้าย มื้อนี้ใส่ผมเฮ็ดหยัง มื้อนี้ใส่ผมเฮ็ดอันนั้นอันนี้ โอ้ เงาะน้อยรับผิดชอบงานดีมากนะครับ
แล้วอีกนิสัยหนึ่งของเงาะน้อยเนี่ยคือ เงาะน้อยเป็นคนที่แบบว่า แบบ กระตือรือร้นกับงาน เวลาทำงานทำอะไรเงี้ย เขาก็จะกระตือรือร้นกับงานในส่วนของเงาะน้อยนะคะ ก็เลย พอตอนที่ว่าตอนช่วงที่ว่าออกมาจากไอโจเนี่ยไอโจแล้วก็การันตีอยู่
การันตีว่าให้น้องไปอยู่นำนั่นล่ะ
แม่น
ถึงได้รับกันนะครับ ถึงได้รับกัน ผมได้โทรหาอ้าย ไอ้โจนะครับ ไอ้โจสาวน้อย ผมก็ได้โทรหาอ้าย อ้ายก็ว่า เออ ให้น้องไปถ่ายคลิปอยู่นำนั่นล่ะ ดีแล้ว รับน้อง แต่ตอนนี้ผมก็ได้รับน้องกับดอกเหมย ก็เลยได้รับ บัดนี้พอแต่หลังจากที่เอามาเป็นเนี่ย ที่ว่าเอาหัวหน้าไปเว้าเนี่ย ก็เลยได้พักงาน ก็เลยได้พักงาน พักงานแฟนเงาะน้อย บางเทื่อผมก็บ่รู้แหละว่าน้องสิคิดอีหยังบ่ จั่งใดบ่ ว่าหมู่ผมรังแกบ่ ว่าจั่งใดบ่ หมู่ผมเป็นจั่งซั้นจั่งซี้บ่ บ่มีครับ ไม่มี ทำงานปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บ อยากถ่ายคลิปนำถ่ายครับ แต่บางครั้ง บางครั้งจั่งดอกเหมยเมีย ผมก็ เออ เดี๋ยวลาวเมียอยู่จั่งซี้นะ เพราะว่ามันบ่คือจั่งนี่นะ ดอกเหมยคือทั้งร้องเพลง ทั้งถ่ายคอนเทนต์ ทั้งหลายๆ อย่าง ผมก็เห็นใจแฟนเจ้าของ หาลางเทื่อลงมาแล้วก็ต้องถ่ายคลิป ต้องนู่นนี่เมีย ผมก็เลยว่าเอาเป็นเวลาว่าง ถ่ายคลิปแล้วสต็อกไว้ดีกว่า ยังค่อยถ่ายก็บอกกันไปนะครับ ผมก็บ่รู้ล่ะว่าที่ได้ออกจากสาวน้อยมาเนี่ย การเรื่องเดียวกันนี่แหละ กับวงดอกเหมยครับ ที่ได้ออกจากสาวน้อยมาเนี่ย จะเรื่องเดียวกันหรือเปล่ากับวงดอกเหมย เออ ประเด็นเดียวกัน เออ
อ่ะ หนูสิอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า คำว่าความเป็นหนูที่หนูเป็นคนหนึ่งที่ใจดีแฮงๆ ถ้าได้สัมผัสกับหนูแล้ว สิฮู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใจดีมากๆ บางเทื่อลูกน้องเฮ็ดผิดนู่นนี่นั่นเนี่ย หนูสิมองข้าม โดยที่หนูสิบอกผัวหนูเลยว่า ไม่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาค่อยๆ บอกเขาเอา บางครั้งแสนสถานอารมณ์ร้อน หนูก็สิบอกว่า เดี๋ยวให้เจ้าเย็น เดี๋ยวข่อยเป็นคนเว้าเอง มันก็เลยได้ประคับประคองวงมาเท่าปานนี้แหละค่ะ บัดทีนี้ ตอนที่ว่าให้แฟนของเงาะน้อยพักงานน่ะ
เงาะน้อยก็ไปงานนำเด้
เงาะน้อยยังไปงานนำหนูคือเด้ค่ะ ถึงแม้ว่าความขัดแย้งภายในวงมันจะเกิดขึ้น จากบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่เงาะน้อยบ่ได้มีส่วน หนูมองว่าน้องไม่ได้มีส่วนที่แบบว่าทำให้มันเกิดความแตกแยกหรือเข้าใจกันผิดบาดหมางกันจั่งซี้นะ บัดนี้หนูก็ให้ข้อเสนอว่า คันจั่งซั้น เงาะน้อยไปงานนำแม่คือเก่า เงาะไปงานนำแม่คือเก่าเด้อ แต่ว่าก็พักงานแฟนเรา พอพักงานปุ๊บ แบบเวลาที่แบบว่าวันหยุดหนูต้องถ่ายคลิปละ หนูสิเป็นคนที่แบบว่าหนูบ่ค่อยอยากปล่อยเวลาให้มันว่างไปนะคะ เพราะว่า มักเฮ็ดงานน่ะเนาะ พอปุ๊บสิต้องถ่ายคลิป ณ ตอนนั้นหนูก็บอกว่า เดี๋ยวสิถ่ายละครสั้นเด้อ ไปงานกลับมา เดี๋ยวแม่สิถ่ายละครสั้น มื้ออื่นเฮาต้องทีมงานเฮาทุกคนต้องถ่ายละครสั้นนำกันละ แต่เราก็ต้องได้ไปเคลียร์ปัญหาทางบ้าน พอสิมองภาพออกบ่คะว่า หนูยังอยากได้น้องมาทำงานกับหนูอยู่นะตอนนั้น ไปถ่ายคลิปนะแม่ นู่นนี่นั่น ปุ๊บ แล้วก็ต้องไปเคลียร์ปัญหาทางบ้าน ก็ได้ลงกลางคัน จอดให้กันลงอยู่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ โอเค กลับไปเคลียร์ปัญหาทางบ้าน พอหลังจากนั้นมาปุ๊บ มันก็กลับกลายเป็นว่า เหมือนกับว่า เป็นอยู่นำกันยากๆ เป็นแบบมองหน้ากันบ่ค่อยสนิทใจ แต่ว่าสำหรับหนูเองเนี่ย หนูมองว่าการที่หนูให้โอกาส ให้ถือไพ่ใบสุดท้ายเลยเนี่ยว่า เงาะน้อยยังอยู่นี่ ยังเฮ็ดงานกับหนูอยู่นี่ต่ออยู่ แต่ปัญหามันก็เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเนาะ มันเกิดขึ้นอยู่บ่เซา เฮาก็เลยต้องได้พักงานน้อง เพื่อที่สิให้น้องเนี่ย ไปเฮ็ดอิหยังก็ได้ล่ะ ที่น้องอยากสิเฮ็ด
ถนัด
ที่น้อง
ในทางที่น้องถนัดก็เลยได้พักงานน้องแค่นั้นเองครับ
ก็เลยได้พักงาน แล้วก็จะเป็นคำถามหลายๆ คำถามล่ะค่ะ บางคนก็สิมาคอมเมนต์ว่า เอาน้องกลับคืนมาแน่นู่นนี่นั่น เอาน้องกลับคืนมาร่วมงานแน่นู่นนี่นั่น อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าอนาคตเฮายังสามารถเว้ากันได้อยู่ หรืออนาคตมันมีหยังที่เขาสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ หรือเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชาติกันติดได้ เฮาก็อาจสิได้มาร่วมงานกันอีกก็ได้ เพราะว่าวงการนี้มันก็แคบเนาะค่ะ หนูก็เลยอยากสิบอกนี่แหละว่า หนูก็เลยอยากสิบอกนี่แหละว่า คนเฮาทุกคนน่ะ มันมีบวกมีลบหมด ตัวหมู่หนูเอง หมู่หนูก็บ่ได้ร้อย บ่ได้บวก บ่ได้มีพลังบวกแบบเสมอ แต่ว่าในฐานะของผู้บริหาร คำว่าผู้บริหารเนี่ย ถ้าอีหยังที่มันเฮ็ดให้เฮาบั่นทอนสุขภาพ หรือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จากการที่ผู้บริหารตักเตือนไปแล้ว แต่มันก็ยังเกิดขึ้นอีก นั่นก็แสดงว่าเฮาต้องตัดสินใจตัด